ด้วยนะ
โอ้สอง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ จะมา พูดถึงครีมที่นุ้ยใช้ตอนเช้า
ทำไมน่าล่ะ
นะ
เป็นโอกาสสุดท้ายที่พวกเขาจะได้เจอพ่อแล้ว
แล้วก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ดีมาก แล้วก็เป็นแบรนด์ของเพื่อนนะคะ ของเพื่อนนุ้ยเอง เป็นเพื่อนสมัยเรียนนะ อุ๊ยเดี๋ยวหยุดก่อน หลุด <laughs> หลวง เนื้อครีมดีค่ะ แล้วก็ สำหรับคนที่แบบ นุ้ยเป็นคนที่
เราเข้าใจนะ
ผิวไม่ได้แบบ ขาวหรือคล้ำ เป็นคนสันผิวสองสี แล้วก็สีผิวไม่สม่ำเสมอ เห็นปะ จะไม่เสมอกัน นะ นี่ค่ะ มาพูดถึงอันนี้ BB Cream Makeup Qinme นะคะ จะเห็นว่าเขามี2โทนนะคะ อันสีทองทอง ตรงนี้เป็นทองทอง เรียกว่า Pink Tone นะคะ ตัวนี้จะมี glitter เหมาะกับคนผิวแบบขาวเลยอะ จะทำให้แบบดูขาวอะค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Natural Tone นะคะ เหมาะกับคนผิวอย่างนุ้ยนะ ก็ อันเนี้ย โดยส่วนใหญ่ที่นุ้ยใช้ทุกวันนะคะ นุ้ยจะใช้ Natural Tone นะ แต่ถ้าเกิดวันไหนแบบอยากให้มันดูวิ้งวิ้งนิดนึง ก็อาจจะผสม Pink Tone ไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือออกงานแล้วก็จะผสม Pink 2ตัวนี้ ผสมอันนี้เข้าไปนิดนึงนะคะ ให้มันดูแบบมี glitter เพราะว่าถ้าเกิดนุ้ยใช้อันนี้จะดูวอกมาก จะดูแบบ วอกเกินนะคะ แต่ถ้าใช้อันเนี้ยโอเคเลย เดี๋ยวเรามาลอง ครีมเขาข้นมากอะ ตอนแรกซื้อมาขวดแรก อันนี้ขวดที่2ของ Natural Tone นะ อันนี้ขวดแรก คือแบบว่ามันยังเกาะอยู่ข้างล่างอะ กะว่าจะเอา <laughs> มีดหรือกรรไกรมันแง้ม
ขอบคุณมากนะ
มันไม่เหมือนครีมอย่างอื่นที่แบบตัดได้ไง เพราะว่ามันยังอยู่ในเนี่ย แล้วครีมมันข้นมากค่ะ แล้วก็เขามีฝาอย่างเงี้ยมาให้ด้วยเห็นปะ ล็อกไว้ ไม่แบบ
เต็มถัง
นะ ก็มาลองดูกัน นี่จะลองที่แขน เห็นไหมครีมมันจะเป็นสีน้ำตาล
ไปเลยไปเลยไปเลยไปโน่น
เห็นไหม เป็นสีน้ำตาลนะคะ เกลี่ยง่าย เกลี่ยไปเลย
สบายจังเลยรู้สึกดีมากๆ
มันจะช่วยให้แบบ สีผิวเราดูสม่ำเสมอ แล้วก็ อันนี้ใช้ขวดที่2แล้ว
เคนตาคุง
ในกล้องจะเห็นไหม อันไหนคือแขนเรา ไปให้ดู เห็นไหมว่าแบบมันจะเนียนกว่า
รู้สึกดีมากๆเลย
คือแบบว่า สีผิวมันจะแบบ เนียนกว่าเกลี่ยง่าย และที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีค่า SPF
ขอโทษด้วยนะ
นะคะ 40 PA เห็นไหม
ทั้งหมดเป็นความผิดเคนตะ
ไม่เป็นไรหรอก
40 PA นะคะ
ปัญหาของเขาก็คือปัญหาของฉัน
มันช่วย
ฉันชอบเขา
ในเรื่อง กันแดดได้ด้วย ก็เลยชอบ
ขอบใจมากนะ
ก็ใช้ทุกวันอะ ไม่ใช้คือวันที่แบบไม่ได้ออกข้างนอกบ้าน
แต่ถ้าเขาไม่บอกว่าศิลาอยู่ที่ไหนล่ะเคทาโร่
เขาต้องบอกฉันแน่นะ
นะคะ เดิมเนี่ยหนุ่ยก็จะใช้ครีม
ไม่ต้องห่วงหรอก
อย่างนี้ แบบเนี้ย แล้วก็จะใช้กันแดด ที่มันเป็นสเปรย์ คู่กัน
เมื่อก่อนเนี้ย
นะคะ แต่ว่า
ฉันไม่เคยเชื่อว่าจะมีเรื่องแบบนี้
ตอนอาบน้ำเสร็จอ่ะหนุ่ยจะลงอันนี้ก่อน
ใครจะเชื่อละว่า
Nivea Serum SPF
นายกับเพื่อนๆน่ะจะมีอยู่จริง
25 ตัวเนี้ยก่อน ลงพอใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้วก็จะทาตัวเนี้ยเฉพาะใน
ปกติก็ไม่มีใครเห็นพวกเราหรอก
ส่วนที่เราต้องเจอแดดเนาะ
มันเป็นอย่างนั้น
แต่กลางคืนก็จะใช้อันนี้เจลาเกิล มันเข้มข้นเหมาะกับคนผิวแห้งเพราะนุ้ยเป็นคนผิวแห้ง แล้วก็ทำงานในห้องแอร์อยู่ในห้องแอร์เป็นเพลงต่างหาก
อะไรเหรอ
นะคะ
ขอโทษทีนะ
ก็อ่ะมาลองดู
คือว่าฉัน
เห็นปะ
จะเชื่อในสิ่งที่ฉัน
มันจะดูเนียนกว่ากันเยอะเลยข้างล่างเนี่ยอันนี้คือทา
จับต้องได้อะ
อันนี้คือยังไม่ได้ทาข้างบนคือยังไม่ทา
เธอเชื่อฉันแล้วใช่ไหม
ตรงนี้คือยังไม่ทาเห็นปะมันจะเนียนกว่ากันเยอะเลย
ดีแล้ว
นี่
ก็
นายน่ะอายุเท่าไหร่แล้วเหรอเคทาโร่
ใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูใน
ฉันอายุ 350 ปี
เว็บไซต์นะคะของเขาได้ เขามีเว็บไซต์ด้วยนะ
ล้อเล่นนะ
เห็นเพื่อนๆจะเห็นไหม
เออ แล้วเธอมีแฟนหรือยังอ่ะ
อะไรนะ
www.qhouse.com นะคะ
ไม่บอกก็รู้
Q นะคะ QI
ปีศาจแมวเป็นแฟนนาย
ไม่ใช่นะ เขาเป็นเพื่อนสนิทฉันน่ะ
เห็นไหม QINME นะคะ
นายไม่มีแฟนเหรอ
house.com com นะ หรือไปดูใน
อ๋อแล้วเธอล่ะ
Facebook ก็ได้นะคะ เพราะมี Facebook มีแฟนเพจนะคะ แล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายด้วยแล้วก็มีร้านนะคะ
ก็มีคนที่ฉันชอบนะ
ร้านเนี่ยจะอยู่ตรงเกือบกับปากทางสาย 2นะคะ
ก็อาจจะ ใช่
เพื่อนๆสนใจก็
เธอกลับบ้าน5 โมงเย็น
ลองเข้าไปดูเข้าไปที่ร้าน
เดทกับใครไม่ได้หรอก
แล้วนายเดทเวลาไหนอะ
ก็ได้ค่ะร้านเขาน่ารักมากนะคะ ก็คือเข้าไปสอบถามไป
เวลาเด็ก พวกเราเป็นสิ่งมีชีวิต
พูดคุยไปทดลองลองดูก่อนได้ว่าเราชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยเราไปคุยได้
ในยามราตรีน่ะ
เพราะว่า เจ้าของร้านแม่ค้าน่ารักแล้วก็สวยมากนะคะ
โห
ก็ไปละค่ะ
สวยจังเลยอ่ะนี่ดูสิ
บ๊ายบาย